สภาพจ้า โอเค โอเค Let's go ไปช่วยสามีเคลียร์หิมะกันค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีเนาะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชม เช้าวันที่ 5 มกราเนาะทุกคนนะคะ อุณหภูมิที่อังกฤษวันนี้ติดลบ 1 องศานะคะ เมื่อคืนมีหิมะตกหนักเนาะทุกคนนะคะ แต่เช้านี้ก็เป็นเมื่อเช้าเนี่ยมันก็ตอนเนี้ยมันจะเป็นหิมะแบบฝอยๆอ่ะเบาๆอ่ะทุกคนบางๆอะค่ะเนาะแล้วก็แต่คุณแม่คิดว่าสายๆเนี่ยดูตาม weather forecast เดี๋ยวมันจะกลายเป็นฝนเนาะทุกคน แล้วพอดีว่าสามีเนี่ย <laughs> เขาเคลียร์หิมะอยู่ข้างนอก เขาเรียกเขาบอกว่าถ้าเธออยากถ่ายวิดีโอเนี่ยก็รีบมาถ่ายนะ คุณแม่ก็แต่งหน้ายังไม่เสร็จจ้า ดูสภาพดิช้อยจ้ะ เออ วันนี้มีแต่งหน้านิดนึงเนาะทุกคนนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ สภาพเนาะ แล้วก็จริงๆคิดว่าเดี๋ยวจะพาลูกชายเนี่ย ไปเล่น snow ไปเล่น sled เนาะทุกคน ที่ตรงสนามกอล์ฟอะค่ะที่ปกติเราเคยไปเล่นกันอะเออทุกปีทุกปีนะคะ ก็แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสายๆกลัวว่าถ้าเกิดว่าหิมะมันไปหมดแล้วเนี่ยละลายหมดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปเล่นเนาะทุกคน อันนี้พอดีคุณแม่อยู่ตรง Tumble Dryer ด้วยไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะดังหรือเปล่า โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะอันนี้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่มานะลูกนะแป๊บนึงนะคะ คุณแม่ไปถ่ายวิดีโอให้ดาดาก่อน เออดาดาเขาเรียกร้องจ้ะปกติเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ก็จะให้คุณแม่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะแต่นี่คือเรียกอีช้อยไปจ้ะอีช้อยก็ยังแต่งหน้าแต่งตาไม่เสร็จนะจ๊ะโอ้ยนี่สภาพจ้ะเดี๋ยวนะคะตืดเอ๊ะตืดยังไง I'm coming, coming. Video, video. Wait, wait, I wanna swap the oh, yeah, come. I'm coming. Hello everybody. You say hello everybody.
Hello everybody.
<laughs> Yeah. Oh, wait, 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 wait. Yeah, shut the door now, yeah. Oh my God. โอ้ยสภาพสภาพจ้ะสภาพ สภาพจ้ะโอ้โอ้โอ้โอเค Are you enjoy? Are you enjoy that? <laughs> Can I help? Can I help a little bit for my video? <laughs> Yeah.
Bye everybody. Bye. สภาพจ้ะ สภาพหลังบ้านตอนนี้นะทุกคน บาย คุณแม่ขอตัวเข้าไปข้างในบ้านก่อนเนอะทุกคนนะคะ เมื่อกี้ก็มาช่วยสามีเนาะ ขุด snow นิดนึงเนาะทุกคนนะคะ เคลียร์ snow นิดนึงแต่เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วเพราะว่าแฮร์รี่เขาอยู่ข้างในคนเดียวเนาะเอ้ย what you doing?
ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เออจัดการเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนอะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันอังคารนี้คุณแม่ก็จะกลับไปทำงานแล้วนะคะ ก็อู้ snow มันไหลลงมาจาก conservatory roof อะเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคนยังไงก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าได้ค่ะ say bye bye bye.